นายวิทูลเจียสกุลผู้ว่าการการเคหะแห่งชาตินะคะเปิดเผยว่าจะจัดงานคิดถึงบ้านคิดถึงการเคหะภายใต้แนวคิด We are เอ็น เอช เอ Family เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อตอบสนองความต้องการที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางนะคะซึ่งก็รวมถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เริ่มสร้างฐานะในลักษณะอาคารชุดพักอาศัยและบ้านพร้อมที่ดินจำนวน แปดสิบหก โครงการรวม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วย สำหรับโครงการที่คาดว่าจะได้รับความสนใจสูงนะคะนั่นก็คือโครงการอาคารชุดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเช่นโครงการบ้านเอื้ออาทรร่มเกล้ามีนบุรีลาดกระบังคูบอนบางขุนเทียน หนึ่งถึงสาม วัดกู้สอง บางบัวทองสอง ตลาดไทยเป็นต้นค่ะและก็โครงการบ้านพร้อมที่ดินย่านรังสิตนะคะซึ่งก็ได้แก่รังสิตคลองเก้ารังสิตคลองสิบทับหนึ่งแล้วก็รังสิตคลองสิบทับสาม ทั้งนี้ประชาชนผู้ที่สนใจนะคะก็เพียงแค่วางเงินจองทำสัญญา สามพัน บาท โดยบ้านค่ะราคาเริ่มต้น สามแสนเก้าหมื่น บาท และผ่อนชำระกับสถาบันการเงินในอัตราดอกเบี้ยพิเศษกับธนาคารอาคารสงเคราะห์โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ และศูนย์ขายทั่วประเทศค่ะ